ครับพอได้มื้อได้งานรู้จักว่างานวันที่เท่านั้นที่นี่ก็รวมกันไปแล้วพวก เล่นกลขายยาเขาเอิ้นแต่กี้ บ่ทันขึ้นชื่อรถหนัง พอไปฮอดสถานที่ก็ไปเลือกสถานที่พอเลือกสถานที่แล้วก็เออ ขีดเส้นไว้เอาลังงูไปวางไว้ เอ่อกรงพังพอนไปวางไว้ลางคนก็มีแขลางคนก็มีแลนลางเทื่อก็มีสัตว์แปลกๆแนวที่มันแปลกๆที่คนอยากเบิ่งนั่นล่ะ ส่วนมากล่ะครับเป็นหลักนั่นมายากลนี่เขาสิเอางูกับพังพอนนี่ล่ะเป็นหลักงูส่วนมากก็เป็นงูเห่า งูเห่างูจงอางจั่งซี้ล่ะ งูเหลือมนี่สำคัญ อ่าสามงูนี่ล่ะเอาไปเล่น อ่าเริ่มก็คือจัดของมามีเด็กน้อยก็มีกลองเลยครับมีกลองตีกลองต้องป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 ้องกับพางเนี่ยนะสำคัญที่สุดมีไม้สามขา ตั้งกลองแล้วก็พาง พางนี่ครับเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วล่ะเบิดแล้วมั้ง กลองก็บ่ค่อยมีแล้วนะต้องตีเป็นจังหวะด้วยเด้เออ ขึ้นมาก็ตั้งมาเรียบร้อยคันมีเสียงก็เปิดเสียงเครื่องขยายมาไมโครโฟนก็คล้องคอใส่กระเป๋าเสื้อ เอ่อ ขึ้นแรกรวมพลก่อนเลย คันซัวมีเด็กน้อยที่เก่งจักหน่อยหนึ่ง ก็จะเขาออกไปรวมพล ตั้งผมนี่แต่ก่อนก่อนสิมาเป็นผู้มาเล่นก็ไปรวมพลให้เขาซะก่อน หัดตั้งแต่ตีกลองไปแล้วหัดปล่อยงู จับงูไปแล้วครับป้อนอาหารงู เก็บเครื่องจังซี่แหละครับพวกกลนี่สำคัญแท้ๆเด้ เออ แล้วก็เสร็จแล้วพอ รวมพลก็ แล้วแต่เทคนิคไผมันอันนี้มันบ่มีตำราสอนเด้ ครูบาอาจารย์ก็บ่ได้บอก ใส่ความสามารถแนวใดก็แล้วแต่ ลางคนก็อันดับแรกก็ปล่อยงูก่อนเลย เออ เอางูบักจงอางบักสองเมตรกว่านี่เทออกมา เทออกมาปั๊บแล้วตบหางมันมันสิชูขึ้นชูขึ้นโอ้ยคนก็ลังเข้ามานี่จงอางแต่มันอันตราย อ่าลางเทื่อก็งูเห่า เออ ส่วนมากแล้วเขาเจ้ามักสิปล่อยอันดับแรกก็คือ เอ่องูเหลือม นี่เพราะว่ามันมีแต่รัดอย่างเดียวถ้ามันงูเห่างูอันนี้มันสิมีพิษ พอรวมคนเรียบร้อยคนมาหลายๆหลายๆแล้วก็ บาดนี้ก็ เริ่มแล้ว อาจารย์ก็สิออกมาแล้วครับเฮาก็ไปตีกลอง เก็บงูเขาเรียบร้อยเพิ่นออกมาเพิ่นก็สาธยายของเพิ่นแหละ เริ่มมายากลแต่ก่อนเล่นแต่กลน้อยๆไปซะก่อนเด้ เออเวลาเล่นก็ได้ เอาชักชวนพี่น้องพยักลำพยักรวยมาที่นี่ฟังที่นี่เออมื้อนี้จังซั่นนะเพิ่นว่าลางเทื่อก็เปิดโดยอับดุล อับดุลนี่คือเด็กน้อย ฝึกกันเรียบร้อยละนอนผ้าคลุม ผ้าคลุมแล้วก็ผู้นึงก็ถามจังซี่นะเคยเห็นเขาเล่นอยู่ติอับดุลเอ้ย เออมาที่นี่มาแล้ว ถามอะไรตอบได้ตอบได้จังซี่นะ นี่อะไร เสื้อนี่อะไรมีดนี่อะไรเงินจังซี่นะสิจักเบิด ผู้หญิงผู้ชายจังซี่นะเขาสิอันนี้ครับเป็นเทคนิคต้องต้องเข้าใจกันเด้ระหว่างผู้นอนกับผู้ ที่ถามนี่มันเถาะนี่เขาเอิ้นว่าอับดุล เด่นอับดุล ง่ายๆดอกพวกพวกผมเด่นอับดุลแล้วบัดนี้ก็จากนั้นมาคนมาหลายๆแนนเขาแนนเขาเริ่มจังหวะสิขายของก็หาจังหวะเด้บาดนี้ ส่วนมาก เขาจะเริ่มปล่อยหลวงปู่ทวดละก่อนหมู่ สมัยก่อน เอาหลวงปู่ทวดนี่แหละ เฮ็ดจังไดจี้ปากงู คันสมมุติว่าเอามือไปใส่จังซี่มันสับปอกโลดเด้เขาเอาปู่ทวดมาจังสิปั๊บสิจ้อยมันก็บ่ตอมเด้บางคนก็งึดเอ้า มันคือบ่สับบ่หยังว่าซั่น เอ่อยามเอามือธรรมดาเฮาจี้เฮาก็เดไปซื่อปากมันแหล้วมันก็ปุ๊ดเฮาก็ถอยทัน นะโอ้ยคันลองบ่เอาเขาอันไปซื่อปากมันสมมุติว่าไปจี้แบบชนิดว่าเดี๋ยวลองเบิ่ง บัดยามสิขายพระบูชาพระเอาหลวงปู่ทวดมาซะละก็นี่หลวงปู่ทวดนี่กันสารพัดอันนั้นนี่เว้าไปแล้วครับแล้วแต่ความสามารถให้ชักชวน คนก็หลงเชื่อล่ะส่วนมากแต่กี้ก็ได้เนาะความศักดิ์สิทธิ์ส่วนบุคคล เดเวลาเดมันก็มีจังหวะหมายความว่าจะไปเดซื้อปากมันจังซี่ได้บ่ได้เดเวลาว่าของงูพิษนี่ต้องเดซี่จี้ๆเอาเนื้อเนื้อคิ้วมันเนื้อตามันจักหน่อยมันบ่สามารถที่ซับเฮาได้นะจังซั่นล่ะวิธีการมันมีเทคนิคอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วก็บูชาตะกี้ก็เหรียญละห้าบาทเหรียญละห้าบาท เออ ลูกหลานผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยเออเอาไปแขวนคออิหยังซี้แล้วตะกี้มาต้องมามายา ยาสิขายยาหยังแหน่ยาแก้เจ็บหลังปวดเอวเจ็บเส้นเจ็บเอ็นยาตายาอันนั้นอันนี้ไปซะแล้วครับผม รอบแรกได้เนี่ยรอบแรก ว่าบัดนี้ก็คนกำลังสิเบื่อๆจักหน่อยนึงก็เริ่มแสดง แสดงกลจักหน่อยนึงกลก็เอาเอาเอาประเภทแรกนี่ล่ะอันง่ายๆเลยบ่ต้องไปใช้อุปกรณ์ เอ่อพวกอันส่วนมากแล้วรุ่นเก่าๆจังผมนี่ คือว่าในโตนี่สิสามารถเล่นได้เบิดจังซี่นะตะกี้ อ่าสมมุติว่าอยู่ปั๊บคันคนสิหนีแน่อ้าวผมสิเบิ่งให้เบิ่งนี่มือห้านิ้วมือห้านิ้วเนี่ยผมสิสามารถเฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้เช่นว่านิ้วโป้จังซี้เฮาก็สาธยายไปนั่นนะเอานิ้วโป้มันอยู่จังซี่เนาะเฮาสิสมมุติว่าจังซี่นะครับเนี่ยอ่าผมสิหนึ่ง สอง สามดึงปิดออกจากกันจังซี่เขาสิเฮ็ดจังซี่นะมันสิคล้ายๆเฮาเบิ่งแล้วมันคล้ายๆเอาคือถอดได้จังซี่นะ นี่ ลักษณะนี้ลางเทื่อก็เป็นเหรียญนี่เหรียญจังซี่ เหรียญที่เป็นเหรียญละสมัยก่อนมันก็เหรียญละสิบบาทเนาะนี่ เหรียญแบบ เอามาเฮาก็ ลักษณะคันสิเล่นให้คนเบิ่งแบบฉวบฉวยเอาเฮาสิเป่า ก็สามารถบิดได้งอได้จังซี่ที่จริงมันก็บ่งอดอก ลางเทื่อคันแม่นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เพิ่นเล่นเพิ่นสิเล่นเออเอาเข้าตาซ้ายเอาออกตาขวาจังซี่เข้าตาซ้ายออกตาขวาเข้าตาขวาออกตาซ้ายลางคนก็เข้านี่ออกนี่ลางคนเข้านี่ออกนี่ลางคนก็เข้านี่ออกนี่ แต่ว่าผมสิเอาเข้าตาซ้าย นี่ มันมันจะหายไปเลยจังซี่อันนี้คนก็สนใจก็เข้ามาพอเข้ามาก็ขายยาอีกจังซี่แหละ ถึงงูก็พังพรบัดที่นี่สิขายยาก็งูพังพรมา แต่บ่กัดกันเลยเทื่อดอกเพราะว่าแต่ธรรมดาสองสัตว์นี่มันใกล้กันบ่ได้เด้มันจะกัดกันจนตายไปข้างนึงแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ปล่อยมันกัดกันดอก นะ อันนี้ครับวิธีการหากินของคนสมัยโบราณ พวกมายากลนะ นี่สำคัญ แล้วนอกจากมายากลแล้วนี่ครับ รอบนี้ของผู้นี้เด้เอ้ยตัวออกที่หนึ่งเขาออกที่สองเป็นลำดับไปเด้ เออหมู่ตะกี้ก็หลายแล้วผมพวกจ้าบอกจ้าบุญแน่ เออ เสียจอดเสียเจิดพวกเนี่ยมันสิบ่เหลือแล้วครับตายหมดแล้วคือว่าก็ได้พวกสามสีแน่ หมู่นี่แหละครับตาแก้วแน่น้อยปลาเอียบแน่พวกหมู่นี่ เป็นไงน้อยปลาเอียบนี่เราสิเล่นส่วนมากเราก็สิเล่นอยู่พุ่นละขอนแก่นบอกก็จะฝันให้เล่าเถาะ พุ่นละอยู่ข้างศูนย์พุ่นละ เราสิเล่นประจำ อ่าน้อยปลาเอียบเราสิเว้าบ่ค่อยชัดดอกพวกนี้ หมู่นั่นล่ะครับผม แล้วก็มีพวก จ้าบุญพวกเดินทางไกลๆจังซี่แหละครับ สอเสถียรหมู่นี่แหละครับยังมีชีวิตอยู่ก็สิบ่หลายคนดอกเนาะ นี่ล่ะเรื่องของการหากินสมัยตะกี้โอ้ยลำบากอีหลีครับ แต่ยังบ่ลำบากเท่ารถหนัง รถหนังนี่ผมหลังจากเล่นปาฮีไปแล้วนี่นะครับ เจ๊งขึ้นมาจักหน่อยนึงทั้งโฆษณาแล้วก็มีบริษัทมาติดต่อ เอารถมาจอดไว้เฮือนไปแล้วครับ อืมมาจากกรุงเทพฯพุ่นละอย่าบอกเขาว่าบริษัทหยังก็ได้ ผมอยู่นำมาเบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นสมศักดิ์นะครับ กว้างไพศาลหมู่นี้ผมก็อยู่นำเพิ่นมาเสือสิบเอ็ดโตนี่ผมก็อยู่นำเพิ่นมาตั้งนานนะครับพวกนี้ก็ได้ เอ่อ อีพ่อบุญไส้อุดรเนี่ยครับน้ำสิ้นหมู่นี่ ฮีโร่ไม่สิ้นหมู่นี่โรงงานไทยอันโอสถหมู่นี่จังหวัดขอนแก่นหมู่นี่ เอ่อสีน้ำใบตะล่อนผู้ใดก็รู้จักกันเบิด พิมพ์ซิงซิงหมู่นี่ผมอยู่มาหลายบริษัท จนมาถึงยุคนี้แต่ว่าก่อนนั้นนะครับก่อนที่ขึ้นมาอยู่ในบริษัทนี่ก็ต้องอยู่รถหน่วยมาก่อน ไปตากแดดตากฝน ไปทน ลำบาก นะ อยู่นำบ้านนอกขอกคามีอายุก็บ่ทันหลายแต่กี้มันก็บ่อันนั้นเนาะ ขึ้นเขาลงห้วยมันก็บ่เมื่อยเด้ไปแต่กี้ก็ได้สนุกพร้อมสนุกสนาน แต่ว่ารถขายยาเนี่ยมันบ่คือมายากลเด้บัด รถขายยาเนี่ยมันต้องใส่ทั้งเครื่องเครื่องฉายทั้งหนังเอ่อต้องครับฉายหนังเป็นต่อหนังเป็นตรวจสอบหนังพากย์เป็นซั่นเด้เรื่องหนังนี่แหละขายยาเป็น เออขับรถเป็น ผู้เดียวนี่แหละครับผม ขอข้าวกินแลงก็เป็น แต่กี้มันบ่ได้มีร้านอาหารนี่จังซี่เด้ครับ ไปก็อาศัยวัดวัดเพิ่นก็บ่ได้แพงคือเดี๋ยวนี้เพราะว่าคนบ่ได้มึนคือเดี๋ยวนี้ไปขอนอนนำเพิ่นเพิ่นก็ดีใจเนาะครูลางเทื่อก็ อ่าโยมเอ้ยไก่อยู่หั่นเด้อเอาโลดเด้อจับเอาโลดเพิ่นบ่แพงเด้แต่กี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้เข้าไปแล้วเข้าไปลางเทื่อก็พระเสีย ของก็เสีย อีหยังอยู่ในวัดก็เสียไปเพิ่นก็เลยโอ้ยไปยังไงเขาพักบ่คือแต่กี้แต่กี้โอ้ยไปนอนไสก็ได้ เวลารถขายยาไปก็อันดับแรกก็ไปอนามัย มื้อนี้สิสายบ้านนี้แล้วว่าซั่นเอ่อสายบ้านต้อนนี้แล้วว่าซั่นก็ไปอนามัย ขออนุญาตนำคุณหมอเพิ่นเอาใบอนุญาตให้เพิ่นเบิ่งบริษัทอันนั้นอันนี้เออสิสายหนังคืนนี้ว่าซั่น พอเพิ่นอนุญาตแล้วก็ไปขอวัด เออ ลางเทื่อก็เป็นศาลากลางบ้านมันเดินกว้างก็เอาอยู่ศาลากลางบ้านนั่นน่ะ แต่ส่วนมากก็วัดมันเป็นจุดศูนย์รวม แล้วเนี่ยจะเตรียมนี่สายหนังนี่ก็รถต้องเรียบร้อย หนังนี่ถือไปทีละสามเรื่อง นะ หนังสิบหกเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นมันก็สิมีอุปกรณ์หลายแนวเรื่องหนังนี่ก็แล้วเดี๋ยวจะต่อให้ฟัง